Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
เริ่มแรกที่ผมก่อตั้ง XMAX โซนนนท์คือว่าผมเข้าไปอยู่ในออกรถมาก่อน ออกรถมา XMAX มาผมก็เลยเข้ากลุ่ม XMAX 300 Yamaha แล้วเข้าไปสักพักหนึ่งผมก็เห็นมีพวก จังหวัดนนท์ขับเยอะ ผมก็เลย ชวนเขาเข้ามาในกลุ่ม XMAX โซนนนท์ครับ
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว XMAX 300 นะคะ เราก็จะมีการจัด meeting แบ่งปันความรู้กันช่วยเหลือแล้วก็มีการทำบุญนะคะ แล้วก็ ถ่ายรูป ขับรถไปต่างจังหวัดกันนะคะ เพื่อเก็บภาพสวยๆนะคะ
Heart on fire, set my heart afire. Yeah.
ทางกลุ่มโซนนนท์ก็จะเจอกันบ่อยครับ เดือนหนึ่งประมาณ2 ครั้ง ก็จะเป็น นัดกันมาเจอกันเสาร์อาทิตย์ ก็จะมีขับรถไปไหว้พระ เที่ยวน้ำตก จะประมาณนี้ครับ ที่เรานัดมาเจอกันบ่อยๆเพื่อจะให้สมาชิกในกลุ่มได้ คุ้นเคยรู้จักกันมากขึ้น นะครับ
สวัสดีครับ ผมมุ้ย XMAX โซนนนท์นะครับผม อันดับแรกฝากถึงเพื่อนๆที่อยากตัดสินใจซื้อ XMAX นะฮะ คือสำหรับผมเนี่ยใช้งานวิ่งงานอะไรอย่างเงี้ย ใช้งานปกติ วิ่งงานปกติ เรื่องสมรรถภาพรถนะครับหายห่วง อัตรากำลังเร่งดี การประหยัดน้ำมันดีครับ ตามสูตรต่างๆนะครับ มีรถทดลองให้เราลองขับ ลองไปขับดูครับว่าเราชอบหรือไม่ชอบ แต่สำหรับผมผมชอบครับ ผมถึงซื้อมา